สวัสดีครับทำทำทำวันนี้ครัวลุงต่ายเขานำเสนอ ทอด ปีกไก่หรือปีกไก่ทอดนะครับทำปีกไก่ทอดนะครับ นี่เราก็ หมักไว้โดยใส่นะครับไอ้ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวพร้อมกับ แป้งทอดกรอบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรา ไปทานกันนะครับ เดี๋ยวทอดเดี๋ยวนำไปทอดนะครับครับ ครับตอนนี้กำลัง นำไก่ลงไปทอดนะครับ ปีกไก่ปีกไก่ เสร็จแล้วนะครับ ปีกไก่ทอด สูตรครัวลุงต่ายบำรุงดีแท้ นะครับนี่ปีกไก่ทอดหอมๆใหม่ๆเลยนะครับ ใส่แป้งโคกิอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับบำรุงดีแท้ shorts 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 shorts